ตอนนี้เราก็ย้ายนะฮะ จากฝั่งซ้ายมาถึงฝั่งขวาขององค์ปู่นะฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ตรงจุดนี้ก็ นะ ถ้าเป็นแคนเนี่ยก็จะประมาณสัก4หรือ5เนาะนะแล้วก็มีตัวเบอร์5อีกเรียงกันสลับกันเนาะนะก็อย่างละ5นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
ยาวๆไปเลยคลิปนี้
ก็ยาวๆไปเลย FC ก็ดูให้สัก10 นาทีไปเลย เย้
มาปิดไอ้บอ
ขาดเบอร์1 5 4 3 2ขาดเบอร์1ขาดเบอร์1เบอร์4อันนี้ขาดเบอร์1นะ เมื่อกี้เราเห็นเบอร์1 อยู่ตรงไหน
เอาตัดมาแม่ ตัดมาแม่ตัดเลยเพราะเดี๋ยวคอยจะต่อกาวนี่
เมื่อกี้เราเห็นเบอร์ 1 ไม่ต้องตัดนี้อยู่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง มันต้องมีบล็อกนะเสือ มันไม่อยู่ต้องมีบล็อกไม่ขึ้น
เออมันต้องมีบล็อก
อืม
เพราะมันใหญ่มันไม่ใช่อันเล็กมันต้องมีบล็อก เบอร์หนึ่งปิดเลยนะ เดี๋ยวเอาบล็อกมาให้
ติดกันไม่ได้แล้วตอนนั้น
บล็อกอยู่ไหนจ้ามีงานกลัวสิจ้าบล็อก
อุ้ย
ท่อ มันจะมีท่อ
ท่อมันตรงไปได้ไง
อืม
เฮ้ยมันหักตรงไหนวะ
อะไร
ท่อมันหักไปนู่น
อันนี้วาวอันนี้วาวนี่จะไปทางนี้หรือเปล่า
นู่นเนี่ยมันหักไปตัวนู้นเนี่ย
เบอร์หนึ่งไหมนะเบอร์หนึ่ง
อะไรได้
ท่อน้ำ ต่อลงไป
อันนั้นเรายังไม่รู้ว่าแนวท่ออยู่ไหนนะเราแบบเราสมมติเอานะ เรากะเอาว่ามันไม่โดนนั้น ใครที่จำได้ก็ดูเอา
ค่อยนี่แหละ เอาจริงเลย
อันนี้จะต่อไป
แม่ไม่กลัวเดี๋ยวมีประสบการณ์ โดนเฉือนเนื้อมาแล้ว
เอา
บอกให้โดนเฉือนเนื้อ เมื่อกี้ใส่วัดอยู่ไหน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องอนุวัฒน์01 Channel
เห็นสายวัดอยู่แถวนั้นไม่ใช่ หาเจอ
สวยนะเป็นเหมือนกำแพง
กำแพงเมืองจริงเหรอ
เมืองจีน
สวย
นะตอนนี้เรา
นะ บังเด้อบังเด้อบังกล้องเด้อ
นะครับ กำลัง ทำกำแพงเมืองจีนไม่ได้บัง โอ้โหเข้ามาเริ่มเมาแล้วนะครับผมเริ่มเมาแล้วครับ
เริ่มเมากาวแล้ว
โอ้โห
อ๋อ ทางโน้นก็ นะครับมีเต่าด้วยนะครับ
นะเดี๋ยวได้
อ๋อพรุ่งนี้ก็จะเสร็จแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวไปวาง
เหยียบเหยียบมันก็ก่อนแล้วเหยียบเยอะๆเลย เหยียบเยอะๆถ้าวันนี้ต้องแบบได้ทำอะไรยาอินก็จัดวางไปจัดวางไปวางไป
ไอ้นี่ทำมีห้าจนถึงโน่นเหรอเสือ มีเนี่ยดักห้าจนถึงต้นไม้เหรอ
ครับถ้าที่มีที่เหลือก็วางลำดับมาปกติ มันมีเขตของมันอยู่ไง มันมีเบอร์อะไรแล้วนะดูที่ข้างหลังมันขาดเบอร์อะไรมีเบอร์อะไรอยู่ได้
เดี๋ยวดูที่ไม่ได้ มีเบอร์อะไรบ้างดูที่เบอร์ยาวๆอ่ะ
ลองวางดูจะรู้ว่าเบอร์อะไรหาไป
โอ้นี่ครับข้างบนนี่สวยนะครับ
ใช้ให้มันครบ ขาดเบอร์2กับเบอร์1ใช่ไหม
นี่อันนี้สวยนะครับอันนี้สวย
เบอร์สี่ตรงไปได้เนี่ยเอาตรงนี้ตัดเป็นเบอร์สี่เลย
มาเอารีสอร์ทให้ค่อยก่อน
เสร็จแล้ว
อุ้ยไปบ้านลืมน้ำมันแน่เลย
มัน
เดี๋ยวเอาใหม่
เบอร์1
จะลองอยู่ตรงรถ
ลืมน้ำมัน
ใบเงินพี่ซื้อมาใส่ใบเงินด้วยนะเขาวิ่งงานด้วย วิ่งเก็บงาน
ใบเงินคืออะไรล่ะ
รถใบเงินไงรถตุ๊ก
อ๋อ
เติมเต็มถังพี่เพราะว่าใช้ขนขยะแล้วก็ ใช้ไอ้เก็บของเนี่ยเพราะว่าเราจะเก็บของพวกนี้อ่ะ
จะซื้อมาถังนึงอ่ะมันไม่รู้เท่าไหร่มีถังใช่ไหมอยู่ที่นั่นอ่ะ
แล้วก็เบอร์ 2ใช่ไหม
มีแกลลอนอยู่ค่ะ
ใช้น้ำมันดีเซลใช่ไหม
เบอร์ 2
เออ น้ำมันอะไรนะ
เบอร์ 2ขาดอีกอันหนึ่ง
น้ำมันอะไรเสือ น้ำมันอะไร
มอเตอร์ไซค์น้ำมันอะไร
มันน้ำมันมอเตอร์ไซค์อ่ะ
95 9 91หรือ
เออ 95
91ก็ได้
95 91ก็พอ
อืม
เดี๋ยวมันจะแรง91
95 เหรอ
มันแรงไป มันวิ่งแรงไปอ่ะ
ไม่เหลืออันนี้เหลือแค่ข้างบนแล้วก็พวกนี้นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บบริเวณนี้ทั้งหมด เพราะว่าตรงเพราะว่าเก็บ
เอาแม่ดาถอนดีกว่ามั้งตรงนี้
ตรงนู้นไปหมดแล้ว
แม่ดาถอนดีกว่า
ยากเหรอแล้วที่เหลือก็ใส่เติมอันนั้นเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยยากแค่เนี้ยมันจะ มาตัด ได้ไงมันต้องคนถอน มันแม่ดานักถอนมืออาชีพอยู่แล้วแหละ
ก็ขอบคุณพี่นวัดนะคะสำหรับน้ำมันนะ
ธรรมดาจะเป็นคนถอนงอกนะครับแต่วันนี้จะมาถอนเอง
เบอร์2
ผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนน้ำมัน
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเราช่วยกัน
ตัดหญ้า เรื่องเย็บปักถักร้อยหรือไม่ยากกว่า
นั่นเหรอ โอ้เย็บปักถักร้อยเนี่ยมันไม่ใช่งาน นะครับ
มันเป็นงานละเอียด
คือถ้าเป็นงานผู้ชายต้องให้แม่ดา ใช่ไหมไม่ได้
เพิ่มอย่างหนึ่งได้ไหมเพิ่มอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
ถุงขยะ เหนียวเหนียว
ได้มีเป็นม้วนเลยได้ไหมเหนียวเหนียวอ่ะ
สาย45 36 คูณ 45
50ได้ไหม
เก็บวันงานผมว่าอันนั้นมันใหญ่ไปพี่มันอยู่ไม่หรอก
ไม่เป็นไรก็มันมีแล้วอ่ะทำไมจะใช้ไม่ได้
ใช้เบอร์สอง
มีแล้วบอก
มีซื้อมันเป็นม้ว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 นน่ะ
ถังขยะน่ะถุงน่ะ
เออ
โอ้โหสุดยอดงั้น
มีเตรียมไว้หมดแล้ว
โอเค
เออ
เป็นไงเสือโอเคติดยัง
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สอง
อันนี้เธอให้ฉันตัดใช่ไหมเนี่ย
เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สอง แล้วก็ของ ที่ไม่ได้เรียงไว้เนี่ยมันจะขาด
เบอร์อะไร
ไม่ใช่
ก็ถูกนี่ไงเบอร์หนึ่ง
ไม่ใช่เบอร์สองเจ้าก็เห็นเลขสองอยู่ตรงโซ่เนาะ
เออ เบอร์สองแล้วเบอร์หนึ่งเอา พอดีอ่านไม่ออกอะนะพอดี
เนี่ยให้แอนตัดเบอร์หนึ่งแล้ว
อันนี้เบอร์หนึ่ง
มันไม่ได้ไม่ค่อยถนัดอ่านเท่าไหร่
อันนี้เบอร์อะไรเสือมีไหม
ไม่ค่อยถนัดอ่าน
ไม่มีเบอร์
ไม่ค่อยถนัด
เบอร์สองเบอร์
สอง
เออ
สอง เบอร์สามมีแล้วเบอร์สามมีแล้ว ขาดเบอร์สอง อ่ะพอก่อนแอนพอก่อน เรียงใหม่ก่อน โอเค สามมีแล้วสี่มีแล้วห้ามีแล้วขาดเบอร์สี่ใช่ไหมแล้วก็เบอร์ห้านี่
อ๋อเบอร์ห้าเล็ก
เบอร์ห้าเล็ก โอเค
วัดเลย
นี่ ดึง ไป
เอ้ยใครดีจังเลยมาเกลียดทอยลุงดู
เหมือนหารูปูเลยเนาะ
ลูกปู
หาอะไรอ่ะ
เออเราจะตอบ
ก็ลอง ท่อแนวท่อ
อ๋อต้องระวังแนวท่อด้วย
โอ้ไม่งั้นก็ตายแล้วนี่
ท่อรอบลานของปู่
มันนู้นเขาไม่ได้ปิดเลย
เหรอ
ป้าไม่ได้ปิด
อ๋อมุมนู้นจะใส่โอ่ง
ไม่จะใส่โอ่งใส่ใบ
โอ่งน้ำมนต์
โพเงินโพทอง โพเงินโพทองต้นไม้
อ๋อเหรอ
เออต้นไม้ไม่ได้ปิด
แต่ทุกปีเขาจะมีสี่คนอยู่สี่มุมเนาะพี่เนาะ จะมีที่
เดี๋ยวลองยก
กลางจะมี
เดี๋ยวลองยกดิติดยัง
เออ โอ่งน้ำมนต์
เออ
ลองยกดิ
เพราะตอนนั้นค่อยจำ
ยกตรงนี้ยกตรงนี้
อ๋ออันนั้นปีแรกอย่างเดียว
ได้ค่อยนั่งอยู่มุม อ๋อเฉพาะปีแรกอ๋อปีนี้ไม่ต้องแล้ว
ปีนี้ไม่มี ปีนี้ไม่ต้องปีนี้ก็จะมีคนแต่ว่าจุดเทียน
ยกตรงหัวมัน เออ
จุดเทียน
ลองยกดิ
จุดเทียนประจำวันเกิด
อย่า ตามมา
ดีไหม
นี่
ตัวไหน
นี่นี่
ตัวนี้หรือตัวนี้
นี่
เหนื่อยไหมเนี่ยทำงานเหนื่อยไหม ฮะเหนื่อยไหม
ถ้าได้ยอดวิวก็จะหายเหนื่อย
เหนื่อยกินกาวเนี่ย
เหนื่อย
กินกาวทำงานน่ะมันไม่เหนื่อยหรอกค่ะ
เออ ก็พอทำได
เอางั้นก็ทำไปไม่ต้องหยุดนะไม่ใช่
้
เราวัดแล้วต่อไว้ก่อนเลยไหม
ต้องเลยได้มาต่อไป
มันไม่ติดไงเพราะเราต้องใช้เวลาในการติดไอ้นี่ไง
ใช่เพราะเราไม่ได้ดู
มันเป็นอันยาวมันไม่ใช่อันสั้นนะ
เดี๋ยวมันไม่ตรงหรอก
เราไม่รู้ไงว่าจะต้องมา อันนี้ต่อไง ไม่งั้นก็ทำไว้แล้วไง พอดีนึกว่าแต่ป้าจะทำข้างล่าง เราก็พากันวัดต่อวัดต่อ ที่ไหนได้พอป้ามาป้าบอกว่า
ใช่
นี่
แค่นี้
แค่นี้เอง
เอาละวันนี้ก็เสร็จแล้วดูท่าทาง
แต่ข้างล่างจะเอาท่อเล็กๆเรียงขึ้นมาอีกนะ ฝังเล็กๆเล็กๆนี่เนี่ยที่มันอยู่ตรงนี้ ที่เรากองไว้ตรงนี้
ระวังนะครับระวังน้ำนะ
พุ่ง
สองรอบแล้ว
ทำแต่งเองก็ทำเอง
ทำเองด้วย ว่าแล้วไงงานหนักๆบอกเลย นะ
ไม่แต่ว่ามันเท่ากันไหม
ช่องนี้วัดแล้วเหรอ
มันไม่เท่ากันไง มันต้องไปวัดเองหาแต่ละวัดดูก่อนถ้ามันเท่าก็ใช้ได้ เท่าไหมล่ะ
จะเท่า
โอเคถือว่าเท่าแหละ
ถือว่าเท่าอะไรนิดหน่อย เบียดได้
โอเค
ระวังมือนะ หายนานเจ็บนะนานหายเจ็บหนาวด้วย
นี่
เห็นไหม
ทำมาแล้ว
ดาวลองใส่ดิ
ระวังมือไม่ใช่อะไร
ตอกจะปักกับไม้
หน้าหนาวด้วยโอ้โห เจ็บอะไรก็หายากยาก แสดงว่าเคยเป็นผู้รับเหมาเก่าตอกแม่น
มันหัก
เป็นเมียผู้รับเหมา
อ๋อเมียผู้รับเหมาโอ้
เราเป็นเมียคนเลี้ยงวัวก็ได้เลี้ยงวัวนะ
โอ้
อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้น
ตอนนี้วัวเหลือกี่ตัว
ไม่ได้นะ
โอ้เยอะอยู่ บนภูเขายังเหลืออีกไหมบนภูเขา
เอาลงมาแล้วเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
ลงมาแล้วเหรอ เห็นว่าบนภูเขายังเหลืออยู่เป็นไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัว
โอ้
ยังไม่แน่
ยเยอะมากนะบนภูเขาน่ะนับไม่ถ้วน
ของใครก็ไม่รู้
ของใครก็ไม่รู้
จริงๆเหรอ
หลาย หลายหมู่บ้าน
เราขึ้นไปเที่ยวเขาไหม
แล้วมันหลงกันไหมอ่ะ
มันรวมกัน มันก็หลงสิบางทีก็พัดไปไม่ได้ค่อยยังไปตามมาอยู่บ้านห้วยหิน
แล้วเจ้าของจะจำได้ยังไงอ่ะ
นะ
จำได้วัวมันจะรู้จักเจ้าของ
จำได้
เหรอ
ค่อยยังไปตามเอาวัวตัวผู้เขาอยู่บ้านห้วยหินเลย
วัวตัวผู้
แต่ก็หายก็มีนะ บางทีมันพัดไปกับเขาเขาก็ไม่ได้บอกข่าวให้เรารู้
อุ้ย
หายก็หายแล้วหายไป
อันนี้ไม่เสมอต้องไปข้างล่าง
หายแล้วก็หาย
ถ้าของเราหายเราก็ไปเอาของคนอื่นมาแทน
ไม่ได้ เอาแบบนั้นไม่ได้
ก็เหมือนเราไป รองเท้าหายอะไปวัด
เราเอาไปเลี้ยงสามแล้วเอากลับมาสี่เลย
พอ รองเท้าเราหายปุ๊บเราก็ใส่ของคนอื่นกลับมา
อันนั้นมันรองเท้าแต่ว่าวัวมันทำไม่ได้
ใช่ไหมอะ วัวเราหายแล้วก็วัวคนอื่นกลับมา
แล้ว อ้าวเขาก็มาตามเอาเขา
ใช่ถูกแล้ว
เขาก็จำไม่ได้โอ้นี่ของฉันมันเหมือนกันหรือเปล่า
ก็จำได้ เขาก็ตามมาเอาวัวของเขาเนาะ
โอเคนะครับคุยนานแล้วนะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ
คลิปแรกหรือเปล่า
คลิปแรกของ3วันนี้ไม่ใช่วันนี้นะ
ไม่ใช่คลิปแรกของวันนี้ใช่ไหม
3วันที่แล้ว โอ้เมื่อวาน
คลิปแรกของสาม
ถือว่าโชคดีมากเลย เงินออกเยอะ
ก็รอใส่
มันเสมอกัน เดี๋ยวใส่ข้างนี้ นี่
เออ
ไอ้อันนี้
ใส่ตรงนี้
นี่โทรศัพท์เราใส่ถุงเท้าด้วยโทรศัพท์เราเห็นไหม
จ้ะ
ไม่ใช่ถุงเท้าใส่โทรศัพท์นะโทรศัพท์เราใส่ถุงเท้า สะอาดมากเลยนะ ป้าที่บ้านเขาสอนมา
เขาแนะนำ
เราก็จะทำตามเขา
แต่ของแม่ดานะจะไม่ใส่รองเท้านะจะใส่ถุงมือ
แนะน
อ๋อถุงมือนิ้วมันไว้ตรงไหนล่ะ
เอาก็ถุงมือใหญ่มันจะใส่พอดีเลยนิ้วมันก็ตัดออก
อ๋อ
นี่ท่อนี่
เดี๋ยวมันก็เข้าไปพอดี
เดี๋ยวเย็นนี้เพิ่งเข้าบ้านกันนะ เย็นนี้เข้าบ้าน
นะ
ก่อน
มีเซอร์ไพรส์
จอมาแล้ว เมื่อคืนนี้เดินไม่ไหวเมื่อคืนจะเป็นไข้ไปหลับ
เอาไม่ไปเอาไม่ไปอุตส่าห์ซื้ออะไรไว้รอเลี้ยงเนี่ย
ไม่หลับเลยไม่ไหว
ได้กินไหมเสือได้กินไหม
ไม่ได้ไปยัง
ไป แล้วอาบน้ำ
เหรอ
เราก็นึกว่าไปด้วยที่ไหนแล้วไม่ไป
ไม่เสียง
นะ
ใหญ่
อย่านะอย่านะ
ำได้ติดหัว
แม่ดาดูให้หน่อยนะแนวท่อนะ
ป้าก็ สมัครก็เอาไปเลย นะ
เสือพีพีพีระยะ
เออมาเลย
ไม่ต้องต่อกัน
รู้ไหมมันถึงไม่หลุดเพราะอะไรดิน
ไม่ต้องต่อ
อ๋อมันหลุดเลยมันจะไม่
มัน
เออ
เท่ากัน
ไม่เสมอนะดินเรามันเนียน
เราอยู่กันกี่คนเนี่ย ทั้งหมดเรามีกี่คนอ่ะ
นะ
ทั้งหมดเรามีกี่คน
ถ้ายูทูบ6 7
6 7 มืด8ที่
มืด
แต่ที่
ไม่จะซื้อ อะไรมากิน
เอาสิไปได้เอาไปต่อ
ซื้อผัดไทยดีกว่าเนาะ ผัดไทยกุ้งสดเนาะ เอาไหม โอ้ผัดไทยไม่ใส่กุ้งด้วยอ่ะเอาใส่ไม่ใส่กุ้งไม่ใส่อะไร
จะอร่อยเลย ไม่ซื้อมาก็ได้นะ
เผื่อแผ่มากเลยนะ
อ๋อมีเพื่อน
8 ถุงนะ ไม่รวมปลาด้วยเหรอ
ถ้ารวมปลาน้ำมนต์ก็เป็น 10
เอามา10 ถุงก็แล้วเดี๋ยวมา 10ถุงก็แล้วกัน
ง่ายๆตัวเลขกลมๆ
พี่น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องก็ดีนะสำหรับหนู
บ้านม่วงไม่มีนะ
บ้านม่วงไม่มี
เอาพี่ไปไหน
ไปนู้น
ไปบ้านม่วงไปบ้านผู้ใหญ่ก่อน
ผัดไทยที่อร่อยที่สุดในโลก
เดี๋ยวไปบ้านผู้ใหญ่คุยกับผู้ใหญ่เรื่องงาน
เอ้ยไม่ใช่ผัดไทยที่อร่อยที่สุดที่บ้านม่วงอ่ะ
ไทยอร่อยที่สุดในบ้านม่วง
มีเจ้าเดียว เอาวะเสือตรงนี้
การันตีนะของเขาอร่อยที่สุด
ใช่มีร้านเดียวมีร้านเดียว ทั้งบ้านม่วงมีอยู่ร้านเดียวอ่ะ
ก็แปลกเนาะทำไมไม่มีใครมาขายแข่งกับเขาเนาะ
ขายช่วยกันเจ๊ง เห็นมีแผ่นแบบนี้ไหม เราเดี๋ยวเราจะมาปิดตรงนี้ให้มันปิด ว่าเดี๋ยวจะให้พวกเครื่องเสียงอยู่ตรงนี้
หรือว่าจะลื้อเขาไม่ลื้อเหรอ
นะ
ก็จะลื้อ
อันนี้เหรอ
ไม่ได้รื้อหรอพี่
ไม่รู้
ไม่ต้องรื้อก็ได้จะหาอะไรปิดนะ
หรือทำไมหรืออะไรทำหรือทำอะไรไม่ทำ
ไม่ทำ
ให้มันพอลงไป
เสร็จแล้ว
ทุกอย่างลงหมดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วให้เขาช่วยพวกเราก็คอยสนับสนุนกัน คนชาวบ้านเขา
ที่แล้วระวังน้ำตรงนี้มีที่สองนะ
ก็เอาน้ำด้วยอะไรด้วยเพราะน้ำน้ำแข็งถังอยู่ถังก็จะเอามาลง
ใช่ใช่คือเราหา
เพราะว่า
อื่น
น้ำก็จะไปลงที่นู่นแหละ
แต่เห็นว่าให้ใครจะอะไร
เราใช้ตีนก็จะไม่สุภาพ
ใช้ขา
ใช้เท้า
อันนี้ที่เราตัดไว้มันหมดแค่นี้แล้ว เราก็ไม่ต้องตัดเพิ่มนะที่เหลือก็เป็นอันสั้นอย่างเดียว
โอเคมา
มันจะใช้ให้มันคุ้มไปเลยให้คุ้มค่า จากเราตัด เดี๋ยวรอมันแห้งแล้วทีนี้ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับทำไมกล้องค่อยมันหงายขนาดนั้นน่ะ
โอ้โห
ตัวเองไง
มันเห็นอะไรบ้างน่ะ มันเหมือนกับว่าลมพัดมันหรือเปล่าเนาะ
เห็นเสียนปู่อ่ะพี่แอนจบคลิปไหม
จบเลย สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะ FC ทุกคนนะคะ
ต้องรอกาวแห้งถึงจะทำต่อได้นะครับผมนะ
ขอบคุณทุกคน
จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อน
เดี๋ยวรอให้กาวแห้งก่อนเด้อ มันจึงจะติด